สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมในช่อง Nobikim นะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปตกปลากันนะครับทุกคนเฮ้ยไม่ใช่ดิเราไม่ได้มาตกนะครับวันนี้อุปกรณ์นะฮะโดยวันนี้เราจะมีตัวเลือกในการจับทั้งหมดสามตัวเลือกนะครับนั่นก็คืออันใหญ่นะครับซึ่งจะต้องจับฉลากนะครับแล้วก็อันกลางนะครับอันกลางก็จะเป็นอันนี้สองอันนี้นะครับอันกลางแล้วก็อันนี้เล็กสุดเลยโดยเราจะแข่งทั้งหมดสองทีมนะครับก็คือมีทีมงานแล้วก็เดี๋ยวรอออสการ์ด้วยตอนนี้ออสการ์ยังไม่มาเราจะต้องจับฉลากนะครับว่าใครจะได้ไหนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มการแข่งขัน
ทุกคนต้องมาจับฉลากก่อน
ว่าจะได้ที่ตักปลาอันไหน
มีให้เลือก
ไม่ใช่เลือกสิ
มีตั้งแต่ไซส์เล็กไปถึงไซส์ใหญ่สุด หลังจากนั้นทั้งสองทีมจะมีเวลาหนึ่งชั่วโมง
เพื่อจับปลาได้ให้มากที่สุด
โดยคะแนนจะคำนวณจากขนาดปลา
ปลาตัวเล็กหนึ่งคะแนนปลาตัวกลางสองคะแนนและปลาตัวใหญ่สุดห้าคะแนน
ทีมไหนที่ได้คะแนนรวมสูงสุดจะเป็นผู้ชนะในวันนี้
ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
โอเคทุกคนตอนนี้น้องออสการ์มาแล้วมึงไปไหนมาวะน้อง
นอนอยู่ครับ
กูรอมึงตั้งครึ่งวันเลยมึงดูดิพระอาทิตย์แม่งอยู่กลางหัวแล้วเนี่ย
จ้าซะเหลือเกิน
ใครจะจับก่อน
พี่จับก่อนเลย
โอเค
พี่ถือ
ติดิน
ตัวแรกผมจะได้มีเยอะๆ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ อันนี้อันกลางมันเด้งเข้ามืออันนี้
ปกติทีมหนึ่งก็ต้องจับอันหนึ่งดิ
คนพันอ่ะเนาะเขาก็รู้ว่าไหนมันคืออันไหนอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> จริงๆนะ
เบอร์หนึ่งไหม
อ่าสี่คนครบแล้วตอนนี้
ถ้าเบอร์หนึ่งนี่กูแย่เลยนะ
<laughs> เอาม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 าเปิดเลยดีกว่าอ่ะเปิดเปิดเปิดโอ้โห
พร้อมแล้ว
ของผมเบอร์สาม
ไหน
นี่
ไม่อยากจะโม้อะครับน้องๆ
เบอร์ไหนอะครับน้อง โอ้เบอร์สอง เบอร์สอง
เอาอะเขาได้จริง
เบอร์ไหน
อ่ะ อย่างนี้เลยแล้วกัน
เบอร์หนึ่งโอ้โห ออสการ์เบอร์ไหน โอ้โหเบอร์สี่อันไหนวะเบอร์สี่โอ้โห
ใหญ่ไปหาปลาอะไรมาเนี่ย
พูดให้ใครอ่ะ
มันก็บอกว่าหาปลาอะไรนะ
โอ้ย
ปลาชะโด
ปลาชะโด
โอ้พอดีพอดีพอดี อันนี้ก็พอดี
วันนี้อะไรล่ะ
โอเคครับในเมื่อตอนนี้ทุกคนมีอุปกรณ์ครบแล้วเดี๋ยวเราแยกกันไปตามหาปลาเลยแล้วก็ครับผมกดไลค์คลิปนี้ด้วยครับทุกคน
อ่า เราสามารถลงน้ำได้โดยที่ไม่จมไม่เปียกหรืออะไรก็แล้วแต่ไป ตรงนี้ไหม
ตรึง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  ฝั่งนี้เหรอ เราไปช่วยเราเราเราไปถามพี่คนนั้นไหม ถามพี่ที่เขาอยู่ตรงนั้นแล้วให้เขาแบบให้เขาตักให้เรา
โกงเหรอ
นี่ครับตรงเนี้ยจุดน่าสงสัยนะครับทุกคนเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน เออขี้ โอ้เหยียบขี้หมาอ่ะ นี่ครับจุดต้องสงสัยนะมันจะอยู่ตรงนี้พวกปลาเล็กอะไรเงี้ย มีไหม เอ้ยไม่มีเลยเหรอ เอาดีไม่มีปลาเลยเหรอผมจะไม่ได้สักตัวหนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ย ผมว่าเราต้องวางแผนใหม่ครับถ้าตักแบบนี้น่าจะเมื่อยตายหรือไม่ก็มีโอกาสที่จะลื่นตกคลองสูงเลยผมจะหาไม้มาต่อ ผมว่านะ มันต้องเอาไม้มาต่อพี่
อะไร
เล่นแล้ว สาธุขอให้ตกลงไปนะฮะ <laughs> ขอให้คุณตกลงไป
เราคุยกันไว้แล้วพี่บิวใช่ไหมว่าเราจะเอาไม้มาต่อ
ผมจะหาไม้มาต่อผมจะหาไม้มาต่อเหมือนได้ยินกูพูดอะ <laughs> ไปจะหาไม้มาต่อดีกว่าทุกคน
ก็คือเวลาเดินอยู่นะ
ใช่
แล้วเราคือแบบ
จะรอดไหมอะเราอะ
เราต้องรอดดิพี่บิว
เอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดดูจากอุปกรณ์จับปลาของเราอะน่าน่าน่าจะดีกว่าของเขาอะ
ไม่นะอย่าลืมนะว่าโนบิมันมีแบบนี้เหมือนเราอันนึง
อ่าก็ใช่
แล้วเขาเป็นแก๊งผู้ชายอะทุกคนคิดเอาแบบโกงแบบผู้หญิงอะคือเราแบบเราไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับแบบ จับปงจับปลาเลยก็คือพวกเขาก็คือรู้กันดูดิ
มันจะมีไม้ไหนใช้ได้ไหมเนี่ย แล้วใครดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ยังไม่กดติดตามผมนะครับฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับสู่สองล้านผู้ติดตามนี่ผมเจอแล้วไม้ไผ่ นี่ครับ อึ๊บ นี่อันนี้น่าจะยาวพอสมควร อ่ะ โอเคเอ้ยหรือใช้นี้ดีวะอันนี้ยาวกว่าป่ะอันนี้ยาวกว่าอันนี้ยาวกว่า เฮ้ย โอ้โหขี้กูเหยียบขี้แล้วเนี่ยอืมแล้วอันนี้สดๆเลยทุกคนไอ โอ้โหกูเหยียบบี้เลยอ่ะ อีอือชัดเจน ใช่โอ้โหอันนี้เปียกๆเลยอ่ะ โอ้โหจะรั่วมีอีกไหมเนี่ย
ถ้ายืนไม่ดีก็ตกอะ
เฮ้ยของมึงมันยาวอยู่แล้วอะก็ต้องหาใหม่อันนี้มันอ่อนไปอ่ะ นี่ก่อนมานี่ ลองดมตรงนี้หน่อยดิมันกลิ่นอะไรวะ กลิ่นเหมือนอะไร
กินอะไร
ลองดมดูตรงเนี้ยเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
พี่
ไอ้ ขี้ใครไม่รู้ไม่ถึงมันอ่ะ ไอ้สัตว์เหี้ย
เอ้ยเราไม่ยิ้มจับกี้
แม่งเราขี้ใครไม่รู้
แนวนอน
เฮ้ยอะไรอ่ะคุณได้ปลาแล้วเหรอ
ใช่
ไหน
อย่า
โอ้ยปลา
อย่า
ปลาอะไรอ่ะแป๊บนึง
มาดู
ไม่มาดูก่อนไม่ของปลอมหรือเปล่า
ไม่มีการแกล้ง
ไม่ได้แกล้งไม่ไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ไม่ได้แกล้ง
เอามาดูก่อน
พี่ไม่ได้ไม่ได้แกล้ง
ไม่ได้แกล้ง
ทำไมเหม็นจัง แล้วดูสภาพหน้าผมนี่คือ
ไหน
ว้าวปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
มันคือปลาอะไรอ่ะ ทุกคนมันคือปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาหน่อยสิ
อ่ะโอเคทีมนี้ได้หนึ่งตัวแล้วทีมเรายังไม่ได้ตัวเลยไม่เป็นไร เขาเรียกว่ามาที่หลังได้เยอะกว่า
เซ็งว่ะ
เมื่อกี้กล้องเราคัดอยู่เราไม่ได้ถ่าย
อือฮึ
แล้วหนูอ่ะดันพี่เลนไปเห็นปลาตัวนึง
นี่นี่นี่
เห็นมันวิ่งอยู่คนเดียวหนูก็เลยกลัวมันเหงาไง
อืม
ก็เลยเอาน้องกลับมาด้วย นี่น้องเป็นตัวสีแดงๆน่ารักน่ารัก วันนี้เจ้าต้องไปอยู่ในท้องข้านะเจ้าปลา
เหมือนจะดีนะแต่ก็ไม่ดีอ่ะ
ข้าจะเอาไปซุปแป้งทอด
เดี๋ยวเราลากยาวเลยแล้วกัน มีไหม อะไรวะเนี่ย ตรงนี้น่าจะไม่มีอ่ะเราไปตรงที่มันเป็นนู่นดีกว่าออสการ์ ที่เราเคยเจออ่ะเดินไล่เลยเหรอ
เฮ้ยผมได้ปลาด้วย
จริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ย เฮ้ย
นี่อ่ะหนึ่งตัวแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
อ้าว นี่มีปลาใสด้วยนะครับ
มึงมันตัวเล็กไปปะ
มันไม่แฟร์เหรอ
เออ
เจอแล้วครับผมเจอแล้วครับ
นี่
ใหญ่พอยังเนี่ยฮะ
ไหนไหน
เนี่ยเนี่ย อันนี้พอได้ไหม
มันก็ มันก็ได้นะ
สองตัวละ
ถ้าแต่มันจะใส่อันนี้เหรอสองตัวดูขนาดตัวดิ ไม่สงสารเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยนี่เป็นฝูงเลยครับ
ก็ เอาตัวที่มันใหญ่ๆกว่านี้น้อง ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองช้อนตรงนี้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อจะมีปลาเผื่อเราจะได้สักบ้างแหละ อันนี้คือคนที่มาทับเส้นเรานะครับเนี่ย
ไม่เรากะว่าจะมาตรงนี้อยู่แล้วเว้ยแต่ว่าคุณมา
โอ้มาทับเส้น คุณมาทับเส้นพกผม <laughs> มาโกงที่กันน่ะ
อันนี้คือตกปลาตกปลางานวัดเหรอ กวดแบบนั้นปลาก็ตื่นหมดแล้วดิพี่
เดี๋ยวพี่ไปหาตัวเล็กตรงนู้นนะ ยิงตามมาเด้อ มาฮะตอนนี้กี่โมงแล้ววะ เหลือเวลากี่นาที ไม่แน่ใจ
ปลาตัวเล็กเล็กทีเดียว
อืม
เล็กแบบเล็กมากอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
รองเท้า
ไม่นะรองเท้า
เออ จับปลาได้รองเท้านี่แหละนะ
ผมต้องรีบไปตรงนู้นนะครับ ตอนนี้คือพวกพี่บิวกับพี่มะลิเขากำลังจะไปตรงนั้น ซึ่งเมื่อวานก่อนนะผมได้มาเช็คสถานที่ดูแล้ว ผมแอบเห็นปลาครับทุกคน ตัวใหญ่ด้วย นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปช้อนกัน วันนั้นผมเห็นนะ เฮ้ย ผมตักทีนี้ได้เพียบเลยเนี่ย เราจะเอาตัวที่มันใหญ่กว่านี้นะครับ เอามาเป็นตัวประมาณแบบนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่ง สองนิ้ว แล้วก็สามนิ้ว อันนี้ยังไงครับ อันนี้ลงปะเนี่ย ลงปะเนี่ย
ลงอะไรอ่ะ
ลงปะเนี่ยลงตักไหมอ่ะมันเนี่ย บ่อเนี่ยลงปะเนี่ย
ไม่ลงครับ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้ โบเบ๋เลย อยากรู้ก็ช้อนสิ ชุบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
อันนี้นับไหมครับเนี่ย
อันนี้นับไหมเนี่ย แต่มันตัวใหญ่อยู่นะน้อง มันก็
ว่าน่าจะนับได้นะ
เอานะเอาใส่ไปก่อนเนาะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มาอีกแล้ว
เอาก้าหมานหมาน
ตัวนี้ได้ไหมเนี่ยอันนี้นับไปกี่คะแนนครับ
เฮ้ย ตัวนี้ต้องนับแต่คะแนนนึง เอาใส่ใส่ใส่ เดี๋ยวผมตักน้ำให้น้องก่อนนะครับ นี่สองตัวอุ้ยแต่อยู่ในแก้วมันดูตัวใหญ่มากเลยทุกคน
เมื่อกี้มันมี มันมีเยอะกว่านี้นะ
อย่าอย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยโดนกูกูตลอดเลย <laughs> มึงตักปลาเป็นไหมเนี่ย
ไม่อะโอ้โห
เอาตัวเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่อะ
เนี่ยตัวใหญ่
ตัวตัวเล็กปล่อยไปตัวเล็ก
เนี่ยตัวใหญ่ มันก็ไม่เล็กนะ
ไหนไหนไหน ตัวเล็กไปเปล่าวะน้อง
ปล่อยปล่อย
ไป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  อันนี้ อู้สามตัว เดี๋ยวดูละแวกละแวกตรงนี้
นี่ตัวโคตรใหญ่
ใช่อ่ะ
โคตรใหญ่ตัวโคตรใหญ่
โคตรเลยเหรอ
เออ
ไหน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 ตัดห้าคะแนนวะเนี่ย
โอ้ย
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 เดี๋ยวต้องเงียบๆไว้ โอ้โหฝีมือออสการ์ครับ
โอ้ย ตัวโคตรใหญ่อ่ะพี่
เชโด
หืม
ปลาอะไรวะ
ไม่รู้
เขาเรียกปลาอะไรเนี่ยออสการ์
ปะ ปะกุง
ปลากุงปลาอะไรวะปลากุง <laughs> เอาเอาเยอะก็เยอะหมาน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  คนออสการ์ได้ประกาศว่าไหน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 
เนี่ย
เฮ้ย
ปลากัด
ว้าว
เฮ้ยแล้วตัวนี้มันออกมาได้ไง
อุ้ยตรงนู้นอ่ะบุ๋มบุ๋มเต็มเลยอ่ะ มิสเตอร์บิลมิสเตอร์มะลิเป็นไงบ้างครับ
คุณได้ปลายัง
ได้แล้วครับ
เฮ้ยว่าแล้วเขาต้องได้แน่เลย
นี่ออสการ์ด
ดูครับแต่ละตัวมีปลากัด
ู
ปลานิลมะ
ด้วย
ไม่ใช่ปลาขาว
มีตัวใหญ่ด้วยดูครับดู
โอ
นี้่เป็นไงเป็นไง
นี่ครับ
เนี่ยไหนดูโหอยู่คนเดียวตัวนี้เหงา
โอ้ อืม
ตัวเนี้ย
เนี่ย
ก็คือพี่มะลิไม่รู้
อันนี้อันนี้อันนี้คะแนนเท่าไหร่เนี่ยให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ไม่ฮะเป็นไง
สองครับห้านาที
โอ้โหตัวโคตรใหญ่ครับ
จริงๆก็คือประมาณนี้เรานั่งพักได้แล้วเนี่ย
ใช่ชิวแล้ว
นะ <laughs> คือนั่งพักได้แล้วอะแต่เรายังไม่พอครับเดี๋ยวเราไปเดินหาต่อเก็บตกนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับหมดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ได้
มาเดี๋ยวมาดูปลาของแต่ละทีมว่าได้กี่ตัวเอาทีมเราก่อนเลยดีกว่าไหม
ได้เลยครับได้เลยได้เลยทีมเรา
ขิงๆเลยแบบว่าเราได้เยอะนะ เอาแบบทีมเราได้กี่ตัวไหนบอกดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวครับห้าตัว
ห้าตัวโหแล้วแบบตัวใหญ่ด้วยนะ
อืม
อ่า แล้วแล้วแล้วฝั่งเนี้ยครับ
ฝั่งคุณฝั่งนี้ได้ได้ปลากี่ตัวครับ
อ่าคุณมะลิครับคุณได้กี่ตัวครับ
นับไม่ไม่พอนับเลยเฮ้ย
<laughs> นับ
เป็นยังไง หนึ่ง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 
อ๋อ
โอ้
แล้วก็หนึ่งนี่หลายตัวเห็นไหม
โห ถามจริงไปเดินเล่นมาครับ
อะไรเนี่ย โอ้โหคุณไปตั้งชั่วโมงเลยเนี่ย
ไปเดิน ไปเดินเดินเล่นมาหรือเปล่าเนี่ยให้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงทำไมได้ปลามาแค่ตัวเดียวเนี่ย
โอ้โห พวกเราเดินไปไกลถึงนู่นเลยนะแต่ไม่เจอปลา
พี่บิวโทษดิ โทษดิ โทษหนูดิ
ไม่ไม่โทษ
ผมเนี่ยเดินไปตั้งแต่นู่น ทำไม stop อะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดรีโมทให้คือ อ้าว
อ้าว
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับผมไปกด shutdown
โอ้โหดับเล้ย
โอ ผมไปกด shutdown เดี๋ยวเปิดใหม่แล้วเปิดใหม่แล้ว
นิ่งเลย โอ้โห นิ่งเลยนิ่งเลย
ไม่รู้จะขำหรือจะหัวเราะดีใช่ไหม
ไม่รู้ว่าจะร้องไห้เลยจะหัวเราะดี
อ่ะโอเคทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวก็เอาไปปล่อยดีกว่าโอเคทุกคนนี่ปล่อยไปแล้ว
ยัง
ยัง ไป
โอเค
เชิญกลับสู่แม่น้ำหนองคายได้เลยครับ
ฮะ อะไรวะแม่น้ำหนองคาย
ไปแล้วไปแล้วถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
ไปแล้วเนี่ยไปแล้วนะเนี่ย
subscribe ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าคลิปนี้มียอดวิวเยอะนะครับคลิปหน้าเราจะมาแข่งตักปลาหรือว่าตกปลากันอีกแต่ว่ารอบหน้าเราจะมีบทลงโทษด้วยนะครับรอบนี้เราเอาแบบสนุกสนุกนะครับทุกคนถือว่าเป็นสีสันในวันที่อากาศร้อนโอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ